สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา หมอทิพย์ปราณิชา วันนี้แม่หมอมาทำคลิป แรนดอมนะคะเพื่อนๆ วันนี้จะไม่มีกองการ์ดให้เลือกนะคะ แต่ว่าแม่หมอจะใช้พลังงานหน้าไพ่ทั้งหมด 3 สำรับในการเปิดนะคะ หัวข้อคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ คนคนนั้นที่เราคบอยู่นะคะ จริงใจกับเราไหมนะคะ คลิปนี้สำหรับเพื่อนๆนะคะที่นะกำลังคบหาดูใจกับใครอยู่นะคะ ต้องการทราบว่าเขาจริงใจกับเราไหมนะคะ คลิปนี้นะ วันนี้แม่หมอใช้ภาพขององค์พระศิวะมหาเทพนะคะนะ เขาเรียกว่า องค์พระศิวะผู้เป็นใหญ่นะคะนะในระบบของพลังงาน หรือในระบบสายพลังงานเทพนะคะ องค์พระศิวะนะคะ รูปหล่อนะคะเพื่อนๆเนาะดังนั้นคนที่เกิดมาแล้วมี พลังงานนะคะ เชื้อสายองค์พระศิวะก็จะเป็นลักษณะของ ผู้ที่มี เขาเรียกว่าความมีเสน่ห์นะคะเพื่อนๆนะเป็นคนที่ภายในหรือองค์ในรูปหล่อนั่นเองนะคะเพื่อนๆนะ แต่ว่าองค์พระศิวะจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าจะต้องมีพื้นฐานของ คนที่มีอารมณ์ร้อนนะคะ ใจนักเลงนะคะกล้าได้กล้าเสียนะคะ มีดวงตาที่3อยู่ที่หน้าผากนะคะ แต่ว่าดวงตาที่3ของพระศิวะนั้นนะ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดตลอดเวลานะคะเพื่อนเนาะสามารถที่จะกำหนดให้เปิดและปิดได้ ถ้าเมื่อใดที่โกรธเขาเรียกว่าโกรธนั้นจะเหมือนเป็นไฟเลยนะคะเพื่อนๆเนาะสามารถเผาผลาญทำลายล้างได้หมดนะคะ นี่คือพลังงานขององค์พระศิวะนะคะเนาะไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชาย ถ้า ในวันเดือนปีเกิดของคุณนะคะ มีเส้นสายที่เกี่ยวข้องกับองค์พระศิวะ ก็จะทำให้คุณมีลักษณะนิสัยเป็นเช่นนี้นะคะเนาะวันนี้แม่หมอก็จะมีพลังงานทั้งหมดนะคะ3เด็กด้วยกันในการเปิดหัวข้อคลิปนี้ คนคนนั้นนะคะที่เราคบอยู่จริงใจกับเราไหมนะคะนะคลิปนี้เป็นแรนดอมนะคะเพื่อนๆเนาะสามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อคนคนนั้นจริงใจกับเราไหมนะคะ วันนี้แม่หมอจะใช้ ทั้งหมด พลังงานหน้าไพ่3สำรับด้วยกันนะคะเพื่อนในการเปิดคลิปนี้นะคะเนาะสำหรับเพื่อนๆที่มีประเด็นความรักนะคะ หรือคนที่เราคบอยู่จริงใจกับเราไหมนะคะนะคลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานรวมพลังงานสุ่มนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คุณกำลังมีเหตุการณ์ หรือมีสถานการณ์ที่คบใครอยู่แล้วอยากทราบว่าเขาเนี่ยจริงใจกับเราไหมนะคะ พลังงานนี้นะคะที่แม่หมอเปิดนะ ถ้าตรงกับคุณก็ถือว่าเป็นพลังงานของคุณนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ สามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะ แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่สิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอนะคะ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวม อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะเนอะคลิปนี้นะ พลังงานสุ่มพลังงานรวมนะคะเพื่อนๆกรณีที่เรามีประเด็นนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนคนนั้นที่เราคบอยู่จริงใจกับเราไหมนะคะ คลิปนี้ขอดูสถานการณ์ หรือว่าดูตัวตนเขาก่อนนะคะ เป็นเช่นไรนะคะเพื่อนๆเนาะใบแรก The Sun นะคะเพื่อนๆ ตามด้วย The Lover The Emperor หนึ่งไม้เท้า Judgment นะคะเพื่อนๆ ตามด้วยเด็กหนุ่มผู้ถือไม้เท้า King of Pentacles นะคะ ราชาถือเหรียญ แล้วก็9ดาบนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย4ไม้เท้า The Moon แม่หมอต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะนะถามว่าเขาจริงใจกับเราไหม แม่หมอคิดว่าคนคนนี้เขาจริงใจกับเรานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าสถานการณ์ที่เขาคบเราอยู่นะ มันอยู่สภาวะที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ไหมนะไพ่ The Moon เป็นไพ่ของความหวาดระแวงนะคะนะเป็นไพ่ของไพ่ที่เขาเรียกว่ามันมีความอึมครึมความมืดมนไพ่กลางคืนนะคะเพื่อนเนาะไพ่พระจันทร์ตัวนี้นะมันเป็นเหมือนกำลังมีแมงป่องนะคะที่กำลังจะเดินขึ้นมานะอยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่ามืดมนและน่ากลัวนะแต่ว่าสถานการณ์นี้มันควบคู่มากับใบแรกคือ The Sun นะคะเพื่อนๆแม่หมอคิดว่าคนคนนี้ถามว่าเขาจริงใจกับเราไหมแม่หมอตอบเลยนะคะว่าเขาจริงใจแต่ว่าสถานการณ์นี้ทั้งคุณและเขาเนี่ยได้ไพ่คู่ของ The Lover นะคะคู่ The Lover คือคุณกับเขามันต้องมีสถานการณ์ที่เรียกว่าปัญหาเขาเรียกว่ารักสามเศร้าเราสามคนก็ได้ที่เข้ามานะคะหรือสถานการณ์ที่มาทดสอบจิตใจของคุณนะคะว่าคุณกับเขาจะผ่านไหมนะคะในเรื่องของคู่ครองที่จะเป็นรักแท้ชั่วนิรันดร์นั่นเองนะคะคนคนนี้นะคะบางครั้งนะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนานะคะเป็นคนไกลนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นคนที่มีความแตกต่างกับเรามากๆก็ได้นะเช่นแตกต่างในเรื่องของอายุนะคะเรื่องของภาษา เรื่องของ ความเป็นอยู่นะคะหน้าที่การงานก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้สามารถรับราชการนะคะนะทหารตำรวจนะคะหรือ ทำงานระดับ 48 นะคะหรืองานที่มันเกี่ยวข้องกับ ที่ เขาเรียกว่าต้องควบคุมผู้อื่นนะคะมีลูกน้องนะคะ มีผู้ใต้บังคับบัญชาประมาณนี้นะคะคนคนนี้นะ แล้วก็สามารถเป็นคนที่ มีธุรกิจส่วนตัวนะคะนะมีงานของตัวเองแต่ว่ามีลูกน้องนะคะมีลูกจ้างที่เราต้องคอยควบคุมดูแลได้คนคนนี้เป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจด้วยส่วนหนึ่งนะคะอีโก้เยอะนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคนที่ภายนอกเข้มแข็งข้างในก็ ค่อนข้างจะอ่อนไหวนะคะคนคนนี้นะชอบช่วยเหลือนะชอบทำบุญแต่ว่า เราต้องเข้าถึงจิตใจเขาด้วยเพราะว่าเนื่องด้วยหน้าที่การงานหรือสภาวะที่เขาเนี่ยต้องรับผิดชอบทำให้เขาต้องเหมือนคนเข้มแข็งเพื่อนๆเนาะแสดงออก ให้คนอื่นเห็นไม่ได้ว่าอ่อนแอประมาณนี้นะคะดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยแม่หมอคิดว่า ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะ มันมีพลังงานของการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นควบคู่กับ Judgment การหลุดพ้นทางด้านจิตวิญญาณนะคะเนาะ ถ้าตอนนี้คุณมีประเด็นในเรื่องของความรักนะคะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนางฟ้านะออกมาเป่าปี่เป่าแตรเพื่อปลดปล่อยนะคะสิ่งใดที่มันไม่ดีจิตวิญญาณ ทางด้านการเชื่อมนะคะสารเขาเรียกว่าสายสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยบางครั้งมันสื่อกันได้นะคะเนอะพลังงานดีๆเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นนะคะแม่หมอคิดว่านะคนคนนี้นะคะ แล้วก็สถานการณ์นะคะคนคนนี้นะบางครั้งถ้ามันมีปัญหาเรื่องของระยะทางนะ ถ้าคุณกับเขาอยู่ไกลกันเนี่ยแม่หมอคิดว่าสภาวะตอนนี้คนคนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาเรียกว่าตื่นขึ้นมากลางดึกบางครั้งก็คิดถึงแต่เรื่องของคุณนะคะคนคนนี้ถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันนะ ความคิดของเขาเนี่ยอยากจะ สานสัมพันธ์กับคุณถึงขั้นสี่ไม้เท้านะลงหลักปักฐานให้มันมั่นคงแต่ว่าสภาวะของเขานะคะมันอาจจะติดเรื่อง ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ก็ได้หรือสภาวะของเขาเนี่ย มันยัง อยู่ในความอึมครึมมืดมนนะคะอยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณให้มันสว่างไสวนะคะอยากจะเปิดเผยอยากจะเหมือนให้ผู้คนรับรู้ว่าคุณกับเขาเนี่ยคบกันแล้วก็คบกันอย่างจริงใจจริงจังนะแต่สถานการณ์เนี้ยคือณตอนนี้มันอาจจะทำอย่างนั้นยังไม่ได้ก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้นะ คนคนนี้นะคะแม่หมอต้องบอกว่านะ ถ้าเป็นท่านหญิงเนี่ยเขาจะเป็นคนแนวประเภทน่ารักใสๆนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็เป็นคนที่ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจานะคะเป็นคนมีเสน่ห์เขาเรียกว่าคำพูดดีมากๆคนคนนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่ สนใจในเรื่องตัวเองก็คือบางครั้งเจ้าสำอางนะคะเพื่อนๆเนาะ เขาจะเป็นคนที่ อารมณ์ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงง่ายนะคะเพื่อนๆนะบางทีเนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ยมันว้าวุ่นใจตลอดนะคะนะ งานที่เขาทำนะคะถ้าเป็นท่านหญิงนะคะเหมาะแก่งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารงานทางด้านใช้จินตนาการความสวยความงามนะคะแม่หมอคิดว่านะคนคนนี้เหมาะสมทางด้านนี้นะคะถ้าเป็นท่านชายก็ต้องระดับ ประมาณว่าบิ๊กหัวหน้านะคะเนาะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาได้แน่นอนนะคะพลังงานที่เห็นนะ แล้วก็คนคนนี้นะคะถ้าตอนนี้ ยังไม่รวยนะคะแม่หมอบอกได้เลยว่าคนรักของเรานะคะคนคนนี้ที่เราคบอยู่นะคะ เขาจะสามารถเป็นผู้ที่ร่ำรวยได้นะคะในอนาคตนะแต่บางทีพลังงานตัวตนของเขาอาจจะต้องทำงานทางด้านสีเทาๆแล้วรุ่งก็ได้นะคะ สามารถทำให้เม็ดเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นมากมายนะคะเนาะคนคนนี้แม่หมอคิดว่านะคะสถานการณ์ตัวตนของเขานะ ถ้าเขามีประเด็นมีปัญหากับคุณนะคะถามว่า topic นี้เขาจริงใจกับเราไหมเขาจริงใจกับเรานะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าสถานการณ์เนี้ย มันต้องใช้เวลาต้องรอเวลาหน่อยนะคะความสว่างไสวเนี่ยเริ่มต้นที่ใบแรกนะแต่มันตบท้ายด้วย The Moon นะคะยังไงสักคนคนนี้เขารักเราแน่จริงใจกับเราแน่แต่ต้องรอเวลาหน่อยที่จะสานสัมพันธ์ถึงขั้นสีไม้เท้าลงหลักปักฐานหรือบางท่านจะมีงานเฉลิมฉลองหรืองานวิวาห์เกิดขึ้นได้แต่สภาวะตอนนี้เขาอยู่กับความทุกข์ความเครียดนะคะเนาะอยากจะมาเริ่มต้นแต่ติดปัญหาบางประการนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งเขาหรือฝั่งเราด้วยก็ได้นะคะคนคนนี้แม่หมอเห็นพลังงานตามนี้นะคะเพื่อนๆคนที่เราศึกษาดูใจอยู่จริงใจกับเราแน่นอนนะคะพลังงานที่แม่หมอเห็นนะแม่หมอขอดูซิว่า คนคนนี้นะคะ พลังงานหน้าไพ่ของ Romantic Angel นะคะต้องการแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะนะว่าเขาจริงใจกับเราลักษณะไหนหรือในอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะจะเป็นในรูปแบบใดในเรื่องของความรัก Past Life Relationship คนคนนี้เป็นคนในอดีตชาตินะคะเพื่อนๆนะ ทั้งคู่ The Lover แล้วก็ Past Life เกิดขึ้น คุณกับเขามีสายใยที่มันผูกพันแน่นหนานะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่ามันต้องเจอแบบทดสอบเยอะนะคะสู้ๆนะคะเพื่อนๆเนาะยิ่งทดสอบในเรื่องของ รักสามเศร้าเราสามคนด้วยปัญหามือที่3ด้วยค่อนข้างหนักหน่วงนะคะเพื่อนๆต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะใจเย็นๆนะคะเนาะ ตามด้วยพลังงานของ It is safe for you to love. ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ปลอดภัยที่จะรักนะคะเพื่อนๆ คนคนนี้จริงใจกับเราแน่นอน 100% นะคะ แต่ว่าสถานการณ์ที่มันต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็จงเชื่อมั่นว่าจริงๆเขาก็รักเรานะ มันปลอดภัยที่จะรอ ปลอดภัยที่จะรักนะคะ เราก็ต้องดูแลตนเองให้ดีด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ รักตัวเองให้มากนะคะ ความรักดีๆจะเข้ามาแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วย calling in your soulmate นะคะ คุณกับเขาเนี่ยมันมีความผูกพันที่เรียกว่า เขาเรียกว่า เรียกร้องซึ่งกันและกัน หรือว่า คุณกับเขาอาจจะอธิษฐานจิตนะคะ ขอให้ได้เจอคนดีๆ ขอให้ได้เจอคนที่จริงใจนะคะ แล้วเบื้องบนก็ส่งคนคนนี้แหละมาให้คุณได้เจอให้คุณได้มาคบกันนะคะนะ แล้วก็ใบต่อไปนะคะเพื่อน Chemistry ทั้งคุณและเขามันมีเคมีที่ดึงดูดกันนะคะเพื่อนๆเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกร้องให้คุณได้มาเจอนะ แล้วก็เคมีของคุณกับเขาเนี่ยมันดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ แม่หมอคิดว่านะความสัมพันธ์ครั้งนี้ จงเชื่อมั่นนะคะ ว่าเขาจริงใจกับเรานะคะ รอได้เพื่อนๆนะคะ ปลอดภัยที่จะรักนะคะ แม่หมอขอดูซิว่า พลังงานจากไพ่โซดิแอกนะคะเนาะ คนคนนี้เกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับราศีใดหรือธาตุใดนะคะเพื่อนๆเนาะ พลังงานไพ่หมายเลข ที่ 21 นะคะ เนปจูนนะคะ คนคนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะเนาะ หรือว่าวันอังคารได้ หรือว่าเขาเกี่ยวข้องกับหมายเลขที่ 21 นะคะ เป็นวันเกิดหรือ หมายเลขทะเบียนรถบ้านเลขที่เขาก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ตามด้วยยูเรนัสนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะนะ เป็นคนหน้าตาดีบุคลิกดูดีนะคะเพื่อนๆเนาะ พลังงานที่เกี่ยวข้องคือดวงชะตาของเขาบางครั้ง มันต้องเจอการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ ทั้งที่อยู่ทั้งหน้าที่การงานการสูญเสียต่างๆอยู่บ่อยๆนะคะ คนคนนี้นะ ตามด้วย แอรัสนะคะขออภัยนะคะแอริสนะคะ ราศีเมษนะคะ ก็จะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะเพื่อนๆเนาะ เป็นคนที่เกิด เน้นย้ำนะคะ วันอาทิตย์วันจันทร์นะคะ แล้วก็วันพุธได้ด้วยนะคะ ราศีแล้วก็ธาตุไม่ตรงสามารถเข้ามารับชมรับฟังได้นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้แม่หมอขอจบคลิปแรนดอมแต่เพียงเท่านี้นะคะ คนที่คุณคุยคนคบอยู่นะคะ เข้าจริงใจกับคุณนะคะ แต่ต้องรอเวลานะคะเพื่อนๆเนาะ สู้ๆนะคะ วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งกิ๊งๆแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้น วันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ